อาตมาเองเมื่อวานก็มีโยมถามมา <laughs> ใน ก็ก็เพิ่งมาตอบเขาเมื่อเช้าเนี่ยนะ คือ <coughs> เมื่อก่อนนี้เขาถามว่าเขาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาสังวรศีล คือคือเขาเขาปฏิบัติศีลเนี่ยกับการสำรวมอินทรีย์เนี่ย เอ่อมันรู้สึกว่าทำแล้วกิเลสมันไม่ลด <laughs> ทำแล้วมันเหมือนกับว่าเราทำคนละอย่างกันอะอะไรเงี้ยอ่านกิเลสอ่าในในในการถือศีลแต่ละข้อนี่ไม่ชัด อันนี้อาตมาเองก็เลยนึกถึงตอนที่อาตมาปฏิบัติธรรมแม้แต่มาชาวโศกแรกๆเนี่ยเวลาสังวรศีลเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเรา เราก็ถือศีลน่ะคิดว่าถือศีลห้าแล้วอ่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้อ่านกิเลสจากการถือศีลแต่ละข้อเลยนะเวลาสำรวมอินทรีย์ก็ก็รู้ว่ามีการสำรวมอินทรีย์ ก็เพียงแต่ว่าเรา สมมติว่าคนเนี้ยเราชอบอ่าเราก็พยายามไม่มองอ่าก็ก็ถูกนะแต่ว่ามันมันจะแข็งเกร็งไปทุกอย่างเลยนะคือเราสังวรแบบ เขาเรียกสมถะ ตลอดวันก็พยายามจะไม่มองอะไรมาก เดินไปก็พยายามมีสติ อะไรเงี้ยอาจจะทำอะไรก็แบบโอ้ย มีสติอยู่ตลอดเวลานะตอนนี้เรามีสติ <laughs> ปรากฏว่ามันทำอย่างนั้นเนี่ย มันก็ มันก็ไม่สมังคีกับศีลที่เราตั้ง เราก็คิดว่าเรามีศีลแล้วด้วย มันก็เลยไม่ไปสังวรที่จะเห็นกิเลส มันก็จะใช้สมถะซะเยอะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเออมันก็เหมือนกับทำได้ไงเวลาเราแบบจะเลิกอะไรก็ทำได้เลยนะจะกินมื้อเดียวจะกินข้าวอาหารธรรมชาติกินได้เป็นปีๆเวลาจะไปตักอาหารก็เล็งว่าเราไม่กินปรุงแต่งนะเราก็ตักข้าวมาตักผักมาตัก ถั่ว ตักอะไรไม่กินปรุงแต่งอ่ะกินผักสดกินผลไม้กินข้าวเปล่า แล้วก็อาจจะมีพวกถั่ว อะไรเงี้ยแล้วก็มีเกลือ <laughs> ก็ทำได้เลยนะ แต่ถามว่าได้เห็นกิเลสอะไรไหมไม่เคยถามตัวเองอย่างนั้นเลยนะ อาตมาก็เลยตอบโยมว่าเอออาตมาก็เคยทำเหมือนโยมเลย <laughs> คือมันแยกส่วนระหว่างสังวรศีล <laughs> แล้วสำรวมอินทรีย์ก็ทำอีกอย่างหนึ่ง เขาก็เลยบอกเออตอนนี้เราก็ทำแบบหมดเลยไง คือเราทำแบบ ไม่ได้เข้าเป้าแต่ใช้พลังงานเนี่ยกับการ สังวรอะไรก็ไม่รู้นะที่เรากำหนดมาสังวรศีลไม่ไม่ใช่สังวรศีลไม่ใช่สำรวมอินทรีย์แบบที่ที่เราเรียนรู้จากพ่อครูที่ต้องมีกายใช่ไหม มันต้องเห็น เห็นไอ้ วัตถุหรือว่าวัดสิ่งนั้นจากข้างนอกแล้วมาดูข้างในแล้วมีกิเลสไหมถ้าเราตั้งศีลกับเรื่อง อาหาร ไม่ปรุงอาหารไอของหวานแล้วกันอ่ะสมมติของหวานพอเราเดินไปเห็นของหวานปุ๊บเนี่ย มาเนี่ยแหละเราถึงจะได้ถือศีลกับของหวานไง ได้เห็นกิเลสจากการเห็นของหวานแล้วก็สำรวมอินทรีย์ก็คือไม่ใช่ว่า อะไรไม่มองมัน ไม่มองอาจจะใช้ได้กรณีที่มันดูดมากๆอย่างเงี้ยแต่มองก็ได้แต่มองแล้วคือคนเราไปคอแข็งแข็งไม่มองคนอะไรเงี้ยมันดูไม่เป็นธรรมชาติอะนะคิดดูสมมุติว่าเราชอบของหวานใช่ไหมเราไปตักอาหารเฮ้ยอาหารของหวานตรงนี้พยายามไม่มองไม่มอง ก็มันจะดู ดูประหลาดนะคนนี้เราชอบใช่ไหมพอไปถึงเราก็เมิน เออคนนี้อยู่ในศาลาแล้วมันหลบไปตรงนี้ มันดูเป็นไม่ธรรมชาติเลยใช่ไหมมันดูแข็งอาตมาทำอย่างนั้นจริงๆนะมันแยกส่วนปรากฏว่าก็ไม่ได้ลดกิเลสอะไรหรอกพอพอเราแบบเออมันจางคลายมันมันเลิกทำไปมันก็กลับมาเป็นเหมือนเก่า มันก็เลยเอาใหม่ สู้สู้ อ่าสู้คือก็ตักอาหารปกติ ก็มองเห็นมันนั่นแหละเจอคนนี้เราก็มองเห็นเขานั่นแหละ แต่ก็เฮ้ยนี่มันกิเลสแล้วนะขึ้นมาแล้วนะเราชอบเราดึงดูดคือถ้าถ้าชอบดึงดูดมันจะมองหลายที อันนั้นแหละอันนั้นคือกิเลสละแต่ไม่ใช่ว่าไม่มองเลย
จะทำได้สามารถทำได้ให้มันเป็นดังนี้
ถ้า ถ้า อาหารเนี่ย
ตามกา
ถ้าอาหารที่เราชอบเนี่ยมันจะตักเยอะ หรือมันจะไปตัก หรือมันจะกินแบบโอ้โหอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพยายาม สังวรศีลกับสำรวมอินทรีย์ไปด้วยกันก็มองนี่แหละก็กินนี่แหละ อ่ากินเข้าไป อ่าแต่ว่ากินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ว่ากินแล้วอร่อยแล้วกินเยอะๆกินอร่อยอร่อยกิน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  แล้วก็อิ่มพรุ่งนี้ก็กินใหม่ แต่ว่ากินเนี่ยโอ้โหอร่อยนะเนี่ยหยุดก่อนนี่ลองเคี้ยวนานๆแบบที่พ่อครูบอกเอาลองคายออกมา กินก็ไม่อร่อยไหมอะไรเงี้ยอ่านกิเลสขณะที่สัมผัสนั่นนะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นข้อแรกที่อาตมาตอบโยมเข้าไปเขาถามมาเมื่อวานเนี่ยมาก็เลยทบทวนเลยโอ้เราทำผิดสังวรศีลกับสำรวมอินทรีย์มันไปคนละอย่าง
จากที่ฟังท่าน เล่ามาเมื่อกี้เนี่ย ในในส่วนของ อาที่ท่านนั้นเนี่ยเหมือนเหมือนการใช้มีแต่สติใช่ไหมครับในการมีสติกับสมาธิหรือเปล่าครับ แล้วก็เหมือนจะขาดความแววไวของสัมปชัญญะ เพราะว่าจากที่จากประสบการณ์นะครับถ้าขาดสัมปชัญญะแล้วเนี่ย มันก็จะไม่รู้ชัดในเรื่องของกิเลสนะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกตรงครับ
คือมันเป็นสติแบบโลกีอ่ะสติที่รู้แต่ว่าเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ตามที่เรากำหนดแค่นั้นแหละ รู้ว่าเรา
ครับ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่ไม่ได้เป็นสติที่เป็นโพชฌงค์ก็คือว่าสติที่จะรับรู้ว่าที่เราสัมผัสเนี่ยเกิดอารมณ์อะไรในจิต แล้วอันนี้มันเป็นกิเลสไหมมันเป็นเนกขัมมะหรือเคหสิตะอ่านสองอ่ะอ่านเวทนาสองให้ออก อันนี้คือสติที่เข้าเข้าไปสู่โพชฌงค์คือองค์แห่งการตรัสรู้มันเลยต่างกับสติธรรมดาที่เรารู้นะนี่กำหนดพูดนี่ก็รู้ว่าพูด <laughs> ยิ้มก็รู้ว่ายิ้มกำหนดอ่าเราต้องไม่หน้าบึ้งกำหนดก็ยิ้มใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เป็นสติที่เป็นแค่กัลยาณชน สติทั่วไปคนอื่นเขาก็รู้อะไรเงี้ยส่วนสัมปชัญญะนั้นก็มาต่อจากสติก็รู้ว่าเราทำอะไรใช่ไหมรู้ว่าดีหรือไม่ดี แต่สัมปชัญญะนั้นถ้ารู้ว่าเรามีกิเลสหรือเปล่าอันนี้เป็นค่อนข้างเข้าไปทางโพชฌงค์
ครับ ครับ
อารมณ์กิเลสเป็นไงก็ต้องวัดความต่างว่าอ๋อจิตกิเลสมันเป็นจิตทื่อๆจิตที่ ไม่แววไวจิตที่มันไม่เบาไม่สบาย ไม่มีความบริสุทธิ์มันมีความเอียงข้างไปทางใดดูดหรือผลักอยู่ อ่าก็รับรู้เป็นสัมปชัญญะที่ต่อเนื่อง ใช้ภาษานี่แหละแต่ว่าสติสัมปชัญญะนี่แหละแต่ว่ามันเป็นโพชฌงค์ไหม เข้าแห่งองค์ตรัสรู้ก็คือตรัสรู้ก็คือมันเป็นนิพพานเป็นไม่ดูดไม่ผลัก ไม่มีอารมณ์เวทนาสอง อะไรเงี้ยนี่คือความเข้าใจที่ที่อาตมาต่อคุณคุณนุ่มบอกมานะไม่รู้จะตรงเปล่า